เริ่มถ่ายแล้ว สวัสดีจ้า ยายท่งสิมาหยังวะติ ยายท่งสิพามาเฮ็ดกับข้าว แกงไก่ใส่หยวกเด้อพี่น้อง เบิ่งนี่ ยายท่งกำลังสิเคี่ยวไก่ คั่วไก่นี่ นี่ อ่ะ พ่อมาจับนี่นะ เออ จับกล้อง อ่ะ ถือดีๆ ถือ โอ้ย บ่ต้องเอาไปใกล้ปานใดก็ได้ดอก ยายท่งสิเคี่ยวไก่เด้อ เอามือถือกล้อง ออกห่างๆ ก็ได้ ยกขึ้นสูงๆ ก็ได้ เออ ให้มันเห็นหม้อ เห็นพริกอ่ะ เออ เออ ขึ้นสูงๆ เออ ใส่กะทิเล็กน้อยเด้อพี่น้อง บ่ได้ใส่หลาย คั่วพริกมันหอมก่อน คั่วไก่มันหอมก่อนจ้ะ แกงไก่ใส่หยวกแบบบ้านๆ เฮาเลยจ้ะ กลิ่นหอมออกแล้วจ้ะ มือกล้องจามแล้ว พริกแกงมีหยังแน่วะติ พริกแกงมีข่า มีตะไคร้ มีหอมแดง มีอีหยังล่ะ ขมิ้น เกลือ เห็นบ่จ้ะ เริ่มสวยแล้วจ้ะ <coughs> ยายท่งก็บ่กล้าเฮ็ดไฟแฮงเนาะ ย้านมัน ปล่อยเครื่องแกงหอมก่อนเนาะจ้ะเนาะ อีกจักหน่อยก่อนจ้ะ เอาไปใส่ทีหลัง ส่วนหยวกยายท่งก็ต้มไว้แล้ว แต่หยวกก็บ่สดปานใด ยายท่งปอกไว้หลายมื้อ มันก็เลยอยากดำแหน่จักหน่อย ก็ซ่างมันจ้ะ เดี๋ยวแกงลงมันสิแซ่บดี พริกแกงได้ที่แล้วก็เอาไก่ลงเนาะ ไก่ก็ใส่หมดเลยล่ะจ้ะ พ่อแนมเห็นบ่ เวลาพ่อถ่ายพ่อก็ต้องเบิ่งนำแหละ มันจั่งสิ ขออภัยเด้อจ้ะเด้อ ฉุนแหน่จักหน่อย จามเจ้าของเอง เติมน้ำจักหน่อยนะจ๊ะ เติมน้ำกะทิลงจักหน่อย โอ้ย แต่แม่นฉุนเด้ ก็ปิดฝาหม้อพอ แม่ตำข้าวเบือไว้ก่อนจ้ะ ตำข้าวเบือ ตำข้าวเบือใส่ขมิ้นเด้อพี่น้อง ยายท่งก็ตำข้าวเบือใส่ขมิ้นไว้ใส่ให้มันนัวอีกจ้ะ ขมิ้นก็อยากน้อยอยู่ดอก เดี๋ยวพี่น้อง แต่ยายท่งก็บ่ได้ปรุงเครื่อง ใส่ลงไปไว้มันหอมเลย ไปปรุงเครื่องก่อน ใส่แป้งนัวจ้า มักหลายใส่หลาย ผงปรุงรสจ้า ยายท่งสิเหยาะซีอิ๊วขาวจักหน่อยเด้อจ้ะเด้อ พอมันสีสันแหน่ เหยาะน้ำตาลจักหน่อยจ้ะ ยายท่งมัก ถ้าบ่ใส่น้ำตาลแล้วยายท่งบ่อัน เพิ่มความกลมกล่อมจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ คั่วไว้จักหน่อยแป๊บหนึ่งจ้ะ เดี๋ยวจักหน่อยก็เอาหยวกลงจ้ะ ก็กระทะข้างหน้านั่นก็ได้ ทีละปิดฝาหม้อ ยายท่งก็สิเอาข้าวเบือละลายน้ำก่อนเด้อพี่น้อง มือกล้องเพิ่นก็จ้องแต่หม้อเด้อจ้ะ ตอนนี้ยายท่งสิละลายข้าวเบือเด้อพี่น้อง ละลายข้าวเบือกับขมิ้น ฝนมันตกพายุเข้าพี่น้อง ยายท่งเป็นหวัด หวัดทั้งแม่ทั้งลูก เบสซี่น้อยก็เป็นหวัด บ่ได้ไปโรงเรียนหลายมื้อ แต่เป็นอาทิตย์พุ้นล่ะ ไข้นั่นบ่ไข้ แต่ว่าเป็นหวัด นี่จ้ะ น้ำขมิ้นกับน้ำข้าวเบือเนาะ ข้าวเบือคือหยัง ข้าวเบือก็คือข้าวสารนั่นแหละจ้ะ ข้าวสารเอามา ขั้นตอนต่อไปยายท่งสิเอาหยวกลงเลยจ้ะ หยวกที่ยายท่งต้มไว้ แล้วให้มันเปื่อยพร้อมกัน ไก่มันได้ที่แล้วจ้ะนี่ อันน่องที่บ่สับนะ เอาไว้ถ้าฉีกป้อนเป๊ปซี่จ้ะ นั่นน่ะขี้คร้าน นี่จ้ะ หยวกที่ยายท่งต้มไว้จ้ะ เห็นบ่น้อจ้ะ ยายท่งเอาลงเลย ต้มใส่ตะไคร้ เอาใบมะกรูดโรยหน้าเมื่อกี้ ยายท่งต้องต้มไว้จ้ะ เพราะว่าหยวกเพิ่นสิสุกช้าแน่เนาะ ที่จริงยายท่งก็อยากแกงไก่บ้านล่ะจ้ะ มันจั่งแซ่บ แกงไก่ตลาดบ่ค่อย แต่มันบ่มี หาไก่บ้านบ่ได้เนาะ หยวกอยากหลายโพดพี่น้อง จ้ะพี่น้อง เบิ่งเด้อจ้ะ ยายท่งก็ว่ายายท่งสาวใยดีแล้วแหละ มันมีใยอยู่ อีกจักหน่อยจ้ะ หยอดน้ำลงจักหน่อยนะ แต่จะหยวกลงหมดก็คือมันสิหลายแท้ แต่คนก็สิกินก็สิกิน โดยมากสิกินแต่หยวกแล้วล่ะจ้ะ เอาน้ำเติมอีกจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ เพื่อไก่เพื่อหยัง แป๊บหนึ่งจ้ะ ตั้งก่อนนะ เกลือยายท่งก็ใส่แล้วจ้า อ้าว ดูสิ เติมอีกสักนิดเนาะ ยายท่งลืมใบกะเพราจ้ะ ตามจริงก็ต้องใส่ใบกะเพรานำ เดี๋ยวสิให้ตาท่งไปเก็บมาให้ นี่พี่น้องเบิ่งเด้อ นี่ยายท่งสิตักให้เบิ่ง เนี่ย ตอนนี้บ่ทันได้ได้ที่ดอกจ้ะ แต่ยายท่งพอแล้ว ทั้งเครื่องปรุงเครื่องหยังก็พอแล้ว นี่หยวกกับไก่จ้ะ นี่เบิ่งอีก ยายท่งสิให้เบิ่งจ้ะ แต่มันยามมันได้ที่จั่งค่อยเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะจ้ะเนาะ ปิดฝาไว้ก่อน ตาท่งไปเก็บใบกะเพราให้จ้ะ เดี๋ยวให้ตาท่งไปเก็บใบกะเพราให้เนาะ นี่จ้ะ เบิ่งติล่ะพี่น้อง สีสันน่ากินบ่ กำลังสิเร่งไฟขึ้นจ้ะ ไก่ตลาดน่ะแป๊บเดียวละจ้ะ ก็สุก นี่จ้ะ ให้ตาท่งจับกล้องให้จ้ะ จักจับจั่งใดก็สิจับเล็งตั้งแต่ไอ้นี่ล่ะเนาะจ้ะเนาะ <laughs> เล็งแต่หม้อแกงนั่นแหละ ยายท่งมาให้ถ่ายหม้อแกงให้แหน่ก็ถ่ายแต่หม้อแกงเนาะพี่น้อง จักถ่ายยายท่งหรือบ่ <laughs> ยายท่งสิเบิ่งเนี่ย หยวกนี่ ยายท่งปอกหยวกไว้หลายมื้อจ้ะ แล้วก็เอาใส่ตู้เย็นไว้จ้ะ มาหั่นแล้วมันก็อยากแหล่แหน่ ก็ธรรมชาติของหยวกเนาะจ้ะ นี่ไอ้นี่น้ำขมิ้นจ้ะ น้ำขมิ้นที่ยายท่งละลายไว้ เฮาต้องละลายน้ำไว้ เฮาสิใส่ลงทีหลังจ้ะ น้ำขมิ้นกับน้ำข้าวเบือเนาะ ใส่เพิ่มความนัวจ้ะ กะทิก็นัวอยู่ดอกจ้ะ แต่ว่าเฮาก็ต้องเพิ่มข้าวเบืออีก ตามธรรมดาก็แกงบ้านนอกเฮามันก็ต้องเพิ่มข้าวเบือเนาะจ้ะ เบิ่งติล่ะพี่น้อง แต่เบิ่ง สิน่ากินบ่ เร่งไฟขึ้นเลยล่ะจ้ะ จักหน่อยก็ได้ที่ดอกจ้ะ เพราะว่าหยวกเฮาก็เปื่อยแล้ว แต่ว่าเฮาก็ต้องให้มันสมดุล ให้มันเข้าเนื้อเข้าหนัง นี่จ้ะหยวก ขมิ้นก็อยากน้อยแหน่เนาะจ้ะเนาะ หน้าฝนมันก็หาขมิ้นยากแหน่จ้ะ เพราะว่ามันบ่ทันได้ลงหัวดีจ้ะ ยายท่งก็ปลูกไว้อยู่ แต่หัวบ่ทันลงดี ไอ้นี่ขาไก่ เนื้อไก่จ้ะ น่ากินบ่พี่น้อง แกงบ้านบ้านเฮา ยายท่งเองก็บ่ค่อยแกงเผ็ดเนาะ เพราะว่ายายท่งกินเผ็ดบ่ค่อยได้จ้ะ พักหลังน่ะ ยายท่งก็ไปหาหมอมาบ่ค่อยสบายปานใด ก็ต้องลดคีเผ็ดลงแหน่จักหน่อยจ้ะ ยายท่งชิมรสชาติจ้ะ ยายท่งว่ามันสิบ่แล้วน้ำปลาแดกปลาร้าเฮาน่ะจ้ะ ของบ้านนอกเฮานี่ ย้านขาดบ่ได้ เพราะว่ามันเป็นแกงหยวกเนาะ แต่อย่างน้อยยายท่งก็สิเอากะทิราดลงอีกจักหน่อยจ้ะ หัวกะทิ เสร็จแล้วก็สิเอาน้ำข้าวเบือยานางใส่จ้ะ เอาใส่กะมังนั่น เดี๋ยวแม่สิล้างเอง ในกะมังมีหยัง เอาวางไว้นั่น เออ เปิดน้ำใส่เลยก็ได้ นี่จ้ะ จ้ะ
ออกมาเร็วๆ ออกมาเร็วๆ ไปหยังน่ะ
เบสซี่ อันฝนแฮงรินเนาะ เด็กน้อยกับน้ำเนาะ เด็กน้อยกับฝนกับน้ำนี่ ก็คือว่าล่ะพี่น้อง จักสิบอกว่าจั่งใด ลูกก็ได้เนาะ เดี๋ยวเบสซี่ ไอ้นี่ เดี๋ยวยายท่งสิเอาไอ้นี่ ตัวนี้ราดหน้าอีกนำเนาะจ้ะเนาะ ให้มันหมดกล่องไปเลยจ้ะ โอ้ เหี่ยล่ะพี่น้อง จะแม่นบ่เคียมเด้ ใบมะกรูดหรือว่าเครื่องแกงหยังยายท่งก็ลงพร้อมกันหมดแล้วล่ะจ้ะ จ้ะ จ้ะ เดี๋ยวถ้าเฮาใส่น้ำข้าวเบือลงไปอีก มันจั่งสิงามแฮงค่ะ มันจั่งสินัวจ้ะ นัวแซ่บเลยล่ะจ้ะ ถ้าเฮาเติมน้ำข้าวเบือลงไปอีก กลมกล่อมล่ะจ้ะ เดี๋ยวยายท่งสิเหยาะน้ำปลาร้าเนาะ จักหน่อยจ้ะ บ่ได้เหยาะหลายดอก น้ำปลาร้าก็บ่ได้เอามาแต่ไส น้ำปลาร้ายายท่งต้มเองจ้ะ แต่ว่าตะกี้นี่บ่ดอก แนมเบิ่งมันก็แซ่บแล้ว ยายท่งชิมเบิ่งแล้ว บางเทื่อยายท่งก็อาจสิบ่เหยาะ ย้านมันบ่เข้ากันเนาะจ้ะเนาะ ได้ที่แล้วจ้ะ แซ่บแล้ว แซ่บแล้วจ้ะพี่น้อง นี่ยายท่งสิเอาน้ำขมิ้นลงเนาะ น้ำขมิ้นกับน้ำข้าวเบือลงเนาะจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ใส่ลงเขาก็จะนัวเด้พี่น้อง ถ้าเฮาใส่น้ำขมิ้นกับข้าวเบือลงไปนี่แฮ่งสินัวขึ้นกว่าเก่าจ้ะ นี่จ้ะ น้ำข้าวเบือกับยานาง ยายท่งสิเอาลงแล้วเด้อจ้ะเด้อ น้ำข้าวเบือกับขมิ้น ยายท่งเว้าผิด บ่แม่นยานางจ้ะ คนจักหน่อยจ้ะ เดี๋ยวน้ำข้าวเบือเฮามันสิเป็นก้อนเนาะ เนี่ย เดี๋ยวจักหน่อยเขาก็สินัวสิข้นจ้ะ เห็นบ่พี่น้อง ขมิ้นอยากน้อยแน่จ้ะ ขมิ้นมันหน้าฝนมันบ่ค่อยเป็นหัว พี่น้อง จ้า จะได้เนาะพี่น้อง อ่ะ ให้เขาเดือดสักพักหนึ่งเนาะ ที่คนน่ะก็คือย่านข้าวเบือเพิ่นจับก้อนจ้ะ ถ้าข้าวเบือสุกเฮาก็ได้ที่จ้ะ ปรุงได้ อันนี้ก็หอม ใบกะเพราเนาะ ที่ตาท่งเอามาให้เมื่อกี้ กะเพราก็ปลูกเองล่ะจ้ะ อยู่สวนหลังบ้านที่ยายท่งเคยพาไปเบิ่ง เสร็จแล้วพี่น้อง ได้ที่แล้วจ้ะ ได้ที่เฮาก็เอาใบกะเพราลงเนาะ จ้า บ่ต้องปรุงรสหยังเพิ่มเติมเลยจ้ะ แซ่บแล้ว จ้า <laughs> คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะจ้ะเนาะ มากินข้าวกับแกงหยวกกับยายท่งเด้อ แกงไก่ใส่หยวกเด้อพี่น้อง จ้า <laughs> บ่ได้เฮ็ดอันนี้ให้เบิ่งดนละเนาะ จ้า หวัดดีจ้า บ๊ายบาย จั่งใดก็อย่าลืมเด้อจ้าเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายด้วย